รอบนี้ลงโหยนะทุกคน โอ้โห นี่นะทุกคนแต้มที่สอง ทีมงานเฮาก็ได้หลายอยู่นะทุกคน ได้18ตัวทั้งนกทั้งบ้างทั้งหนูเพื่อนเพื่อน FC ทั้งชาวไทยและชาวลาว เอาพบกัน นี่ก็พบกันอย่างแรงๆเนาะบรรยากาศ แคมป์ตาดห้วยคัน วันนี้ค่อยขึ้นป่า3คนนะทุกคน แต่หมู่ไปก่อนละทีมงานเรา3คน นอนป่าคืนนึง ทำการ คอยซึ่งพักผ่อน จักหน่อยให้ ทีมงานเราไปก่อน ตาดน้ำไหล น้ำนี่ลอดเลยนะทุกคน ลอดทางเป็นทาง เจ้าฝนพาฝนอย่างใดนี่ เย็นนะทุกคนน้ำ อันนี้เป็นเขตบ้านบางกระตองนะทุกคน ทางเหนือนะ ตาทางเหนือ น้ำไหลจ้อยจ้อยเนาะทุกคน งามๆเลย เอา ไปต่อยัน ก็จะได้เก็บดินแห่อีก ตืมอีกนะ หลังจากเขาเก็บมาแต่บ้านแล้วก็ยัง บ่พอนะ พอได้ ยิงหนูกินข้าวจังหน่อยทุกคน หนูท่านเห็นได้ว่ามันกินหลายหรือกินน้อย บ่จักแต่ว่าแต่ละปีนี่ ขนาดโลด หนูกินข้าว หนูกินข้าวไห้ดอก เก็บดินแห่ไปก่อน เพื่อจะยิงหนูจังหน่อย สิเก็บมาลูกน้อยๆ บรรยากาศยามแรงๆทุกคนเลย โอ้เสียงนกแซวๆนะ ทีมงานเราสองคน ขี่รถจักรซ้อนกันไปแล้ว จีพาไปใช้กลับนะสองคน ไปนำกัน ต่อไปนำกันอีกทุกคน นำทางไปเลยนะทุกคน โอ้เส้นทาง ถือว่าการขี่รถอยู่ใน ทางมานี่ก็ต้องได้ ตั้งสติและก็ตั้งใจนะทุกคน เพราะว่า โอกาสพลาดมาในสูงเลย แต่ถ้าย่างบัดระยะทางแต่บ่อนพักเช่าเฮา กับบ่อนหาอยู่หากินเฮานี่มัน ประมาณ10ลักนะ คือค่อยอ้อแต่ บ่อนพักเช่าหั่นแล้วก็ประมาณ2 โมง เดี๋ยวนี้ก็ 3-4 โมงปลายแล้ว นี่คือสภาพเส้นทางทุกคนเลย โอ้ยพอเลย นั่น คนเปล่าไปเลยต่ออีก นี่คือเส้นทาง สิไปได้หรือบ่นี่ โอ้โห ห้วยการหินคันนะ ห้วยหินคัน ใส่นะ โอ้โหบัดขึ้นอีก ไห ที่หนูเข้านะ นี่ทุกคนเลย หอยกัดของหนูนะ จะกินไตแต่คอนนี่เลยนะ กินอันนี้เลย แล้วก็ในหลุมนะทุกคน ไตเอ็นขอนไม้อะ ทีนี้ทีมงานเรา หาเลาะใส่กลับนะ มีมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเนี่ยนะ ในไฮนี่ ยามแลงเขาได้สิได้เลาะแถว โคนหมอกโคนไม้นี่ละ นี่นะ ลุ้นๆไปด้วยกันทุกคนไอ้ตัวแรงนี่ นะทุกคน คอยยิงนก จักนกอย่างตกเลยทุกคน จักนกอย่างทุกคน ตกเลย นี่ทุกคนนั่นแหละ ยิงหับมาแล้วนะทุกคน ทุกคน คือว่า ทีมงานเรากับรายการหนูก็ ไปแล้วนะทุกคน สองคน คอยท้าอยู่ใน ไห้นี่ ทีมงานหนึ่งยางเลาะขึ้นเหนือพุ่นละ หนูไปกินมันทุกคน ทางนี้คอยสิท้ายิงหนูกิน เขาละเขาก็พบอยู่นะที่นี่ พบหนูสองตัว กระทุนยิงเอาลูกดินยิงเลย ถือบุคักบุเรื่องได้แหละ ก็เลยบ่ได้ และวันนี้คอยจะเอาลูกดินลูกบียิงลูกบีเลยนะ ยิงลูกบีเลยเขาจะเอาลูกบียิงมัน ลุ้นไปด้วยกันว่ามันสิได้บ่เรื่องใด ไปเลาะต่อทุกคน มันกันเลยนะทุกคน เตรียมที่ทุกคน ตกเลย นี่นะทุกคนเตรียมที่สอง เก็บแต้มกันแล้วทุกคน นี่ มันกันเลยนะทุกคนหนูท้องขาว เป็นกิโลนอนนะ นี่นะทุกคน โกนอน นอนให้มื่นตาอยู่นะ ทีมงานเฮาก็ได้หลายอยู่นะทุกคน ได้18โตทั้งนกทั้งบ้างทั้งหนู เฮาก็จะได้เฮ็ดโคแล้วก็จะได้จี้แบ่งปันกันแล้วมันนี้
ล้างรถมันจะมา
นะค่อยก็ได้แบ่งปันกันนะทุกคน3พูด3คนเฮา ยามเช้าเป็นวันรุ่งอรุณแล้วนะทุกคน เช้าแล้ว สำหรับคลิป ไป การหนูค่อยก็ได้จบเท่านั้นเนาะ ขอขอบคุณขอบใจ FC ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อทุกคน